สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมีรถ SUV นี่เลยนะครับผมคันใหญ่ๆ โตๆ แบบนี้จากค่าย Mercedes-Benz มาแนะนำเพื่อนๆทุกท่านนะครับกับ GLE ห้าร้อย อี Model ดับเบิลยู หนึ่งหกหก รุ่น AMG Dynamic นะฮะเป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะผมตัวรถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก จดทะเบียนในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เลขไมล์ใช้งานไปนะ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลถือว่าไม่เยอะนะครับผมรถเนี่ยปี สิบหก ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ วิ่งแสนแปดนี่ไม่เยอะหรอกนะครับผม แล้วก็กุญแจมีให้ สอง ดอกคู่มือการใช้ก็ยังมีให้เพื่อนๆ ครบหมดทุกอย่างเลยนะผมรวมถึงปลั๊กชาร์จอะไรนู่นนี่นั่น มีให้ครบหมดนะครับผม แล้วราคาค่าตัวเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ใครที่กำลังหา SUV คันใหญ่ๆ ประสิทธิภาพดีๆ performance ดีๆ กับคันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะผม และเพื่อไม่เสียเวลาเราตามไปชมกันเลยครับ มาดูคันนี้เลยเนี่ยครับผม GLE นี่ใครหาอยู่นะ ไม่ควรพลาดจริงๆ คันนี้สวยมากนะครับผม รถอายุ แปด ปีวิ่งมา หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโล ถือว่าไม่เยอะนะ ถือว่าวิ่งค่อนข้างน้อยเลยด้วยซ้ำนะครับผม เรามาดูสภาพสีและตัวถังกันก่อนนะครับผมนี่ คันนี้สวยมากนะ เอาตรงๆนะ ตอนนี้ที่ผมมองอยู่เนี่ย ไม่มีริ้วรอยเลยนะเพื่อนๆนะ ฝากระโปรง ฝากระโปรงอะไรนี่คือใหม่ๆเลยอะดูดิ เงาแบบเงาใหม่เลยนะ อาจจะเคยมีการเก็บสีมาแหละนะ รถ แปด ปีแหมจะไม่ให้มีริ้วรอยเลยก็คงเป็นไปได้ยากมากนะผม แต่ให้ดูสภาพรวมนะตอนนี้นะ โคมไฟใสๆ ไฟอัจฉริยะ Intelligent Light System นี่เปิดไฟสูงอัตโนมัติ เปิดไฟเองอัตโนมัติ เลี้ยวตามองศาพวงมาลัยกระจังหน้าดาวใหญ่ กันชนหน้าเป็น AMG Styling แบบนี้ มีลิ้นโครเมียมสวยๆแบบนี้ โอ้โห มันไม่มีสะเก็ดหินด้วยซ้ำเนี่ย ดูดิ กันชนหน้าไม่มีสะเก็ดหินเลยด้วยซ้ำเพื่อนๆ เฮ้ยใหม่มากนะฮะ นี่ให้ดูลิ้นโครเมียม ปกติแล้วเนี่ย มันจะมีคราบด่างอะไรพวกนี้ใช่ไหมนี่โอ้โหเงาแวบ เงาแวบเลยนะ นี่คือด้านหน้านะครับ โอ้โหสวยขนาดนี้ แล้วมีกล้องรอบคันด้วย เออ กล้องชัดด้วยนะ ตรงๆนี่กล้องชัดด้วยนะ กล้องรอบคันนะ อ่ะ เรามาดูล้อ ล้อเป็นลาย ห้า ก้านแบบนี้ครับผม เป็นลาย AMG นะ เป็นล้อ AMG ห้า ก้านนะครับ ยางที่ใส่มาเนี่ยเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม ยางปี สองพันยี่สิบสาม เพื่อนๆ แต่สภาพยางลงถนนไม่เยอะนะ เนี่ยให้ดูหน้ายางก่อน นี่นะ ถ่ายให้ดูหน้ายางแบบนี้ใกล้ๆนะครับ นี่ยางปี ยี่สิบสาม ตอนนี้ปี ยี่สิบสี่ ยางอายุ หนึ่ง ปีนะครับผมก็ยังใช้งานได้อีกประมาณปีกว่าๆนะ ก็ถือว่ายังใหม่อยู่ ถือว่ายังใหม่อยู่นะครับผม นี่ใครได้ไปบอกเลยว่าโชคดีมาก แล้วล้อเนี่ยเป็นล้อขอบ ยี่สิบ นะ เป็นล้อขอบ ยี่สิบเนี่ยให้ดูจานเบรก จานเบรกแบบเจาะรูสปอร์ตนะ เพราะว่าเป็นรุ่นท็อป AMG เนาะ นี่ปั๊มเบรก มีคำว่า Mercedes-Benz นะครับ เฉพาะ AMG นะ อ่า ถ้าเป็นรุ่นอื่นไม่มีนะครับ เป็นไง นี่ล้อยางนะครับผม ด้านข้างมีบันไดสแตนเลสพร้อมตัวจุดกันลื่นนะครับ มันจะเป็นจุดยางเนี่ยครับผม นี่มีครบทุกตำแหน่งไม่มีตรงไหนหลุดเลยนะเนี่ย นี่นะ ปกติแล้วเนี่ยมันจะชอบหลุดใช่ไหม แต่ตัวนี้เนี่ยหูใหม่มาก ดู สวยเลยทั้งสองข้างนะเป็นบันไดสแตนเลสแบบนี้ แล้วสีสันด้านข้างไม่มีริ้วรอยรอยขูดขีดรอยกระเทาะของสีตรงขอบประตูเลยนะ นี่สวยจริงนะคันนี้เอาตรงเนี่ยให้ดูขอบประตูเนี่ยเพื่อน นี่นะปกติมันจะชอบสีกระเทาะอะไรนู่นนี่นั่นใช่ไหมนี่ดู เฮ้ยสีไม่กระเทาะออกเลยขอบประตูโคตรสวย ใครได้ไปโชคดีอ่ะบอกตรงคันนี้นะแล้วออปชันที่ให้มานะผมมีไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะ Smart Entry นะครับผม Keyless ทั้งสี่ประตูเลยแตะล็อกได้แตะเปิดได้ทั้งสี่บานเลยนะประตูเนี่ยเออ ให้มาครบหมดเลยฝาท้ายไฟฟ้าเพื่อน ฝาท้ายไฟฟ้าเดี๋ยวค่อยไปเปิดกันเรามาดูภายนอกก่อนนี่ กันชนท้ายนะครับผมเป็น AMG Styling นะ นี่นะ นี่ปลายท่อสแตนเลสนะครับผมมันจะเป็นแบบฝังติดกันชนแบบนี้นะแล้วก็มีการตกแต่งตรงนี้ครับผมอ่าจะเรียกว่า diffuser ได้ไหมอ่ะมันอันเล็กๆอ่ะเป็นโครเมียมอ่ะตรงเนี้ยอ่าเป็นตัวจัดสรรอากาศด้านท้ายรถแล้วกันนะครับผมนี่ปลายท่อนะอยู่ตรงนู้นโหโคตรเท่ park sensor นะครับนี่มี parking sensor ให้นะครับผมมีรอบคันเลยด้านหน้าก็มีด้านหลังก็มีนะครับช่องชาร์จไฟนะครับผมตรงนี้เป็น plug-in hybrid เนาะก็จะมีช่องชาร์จไฟอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่เวลาเราเปิด นะก็จะเจอกับตัวชาร์จแล้วก็มีขั้นตอนการชาร์จตรงนี้นะครับผมนะวิธีการชาร์จนู่นนี่นั่นนะสัญลักษณ์ AMG นะครับผมสัญลักษณ์ โฟร์ แมติก เนาะคันนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับแล้วก็สัญลักษณ์คำว่า GLE ห้าร้อย อี ทุกสิ่งทุกอย่างยังอยู่ครบหมดนะผมในส่วนของด้านท้ายนี่เป็นไงสวยป่ะอ่ะเรามาเปิดดูดีกว่าว่าข้างในเนี่ยวางของได้เยอะไหมบอกเลยนะคันใหญ่ขนาดนี้วางของได้เยอะอยู่แล้วเป็น SUV ใหญ่นะครับผมแต่ว่า แบบห้าที่นั่งนะไม่ใช่เจ็ดที่นั่งนะครับผมอ่ะเปิดขึ้นมาก็จะเจอกับอุปกรณ์นะครับผมอุปกรณ์ปฐมพยาบาลไฟสะท้อนแสงแม่แรงยกรถนะครับผมตัวขันแม่แรงนะครับผมนะแล้วก็คู่มือการใช้ในส่วนของชุดชาร์จแต่ชุดชาร์จตอนนี้ทาง ห้าสิบสี่นิวัฒน์เนี่ยเอาไปเก็บในในตู้ล็อกเกอร์นะครับผมเดี๋ยวมันจะหายไปนะฮะก็เลยเอาไปเก็บนะจริงๆแล้วจะมีอุปกรณ์ชาร์จอยู่ในช่องนี้นะครับผมอ่ะทีนี้เมื่อเราปิดฝาตรงนี้ลงมา นี่นะครับ ดูพื้นที่การวางของ อุ้ยกว้างมากเลยนะ พื้นที่การวางของเนี่ยกว้างมากๆนะครับผมเออแล้วก็มีม่านบังสัมภาระด้วยนะนี่มีม่านดังบังสัมภาระนะครับผมนี่เวลาเราบังนะมันก็จะเป็นลักษณะนี้นี่นะอ่ะนี่ดูนะ เนี่ยเวลาเราปิดฝากระโปรงมามันก็จะมองไม่เห็นนะผมเวลาเราวางของสิ่งมีค่าหรือว่าของที่มีราคามูลค่าหน่อยเนี่ยเวลาคนภายนอกหรือว่าคนที่เขาไม่ประสงค์ดีอะเนาะเขาก็จะมาส่องส่องเฮ้ยเจอของมีค่าเขาก็ทุบกระจกอะไรอย่างนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นม่านบังไว้ไม่ให้เขาเห็นอ่าเป็นไง เจ๋งวะล่ะนะนี่คือพื้นที่การวางของวางได้แล้วก็เบาะพับได้นะผมเนี่ยผมจะเห็นว่าผมตั้งใจพับให้มันเป็นอย่างนี้จะได้เห็นว่าเออมันสามารถพับได้เป็นแบบหกสิบ สี่สิบนะครับผมนะถ้าเราต้องการนั่งโดยสารนะครับแล้วก็พับเอาแล้วก็วางของอีกด้านหนึ่งก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยแล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าจะปรับยังไงนะครับเพราะว่ามันอิสระมากๆนะเวลาปิด มีปุ่มกดตรงนี้นะครับผมกดปิดนะอ้าวกดไม่โดน นี่กดปิดแบบนี้ มันก็จะปิดลงมานะครับผมแบบหรูหราเนาะเป็นไงแล้วด้านบนเนี่ยเขามีราวหลังคาให้เพื่อนๆด้วยเอาไว้แต่งเพิ่มเติมใส่ rack หลังคงหลังคาแล้วแต่นะเป็นเป็นราวหลังคาสแตนเลสนะครับผมเนี่ยตรงเนี้ย มันเป็นสแตนเลสแข็งแรงมากไม่ต้องห่วงนะครับผมเนี่ยเป็นสแตนเลสเลยนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูภายในนะครับผมนี่ เปิดภายในครับโอ้โหภายในโคตรสวยให้ดูอย่างนี้ให้ดูภาพรวมก่อนภายในสวยนะผมถึงปุ่มกดแรงต่างมันอาจจะลอกตามกาลเวลาเพราะว่าในโมเดลเนี้ยประมาณเนี้ยประมาณปีสักประมาณสิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนาะเบนซ์เนี่ยมันจะมีข้อด้อยอยู่อย่างหนึ่งคือปุ่มมันจะชอบลอกนะเคยใครใช้เบนซ์อยู่น่าจะเข้าใจดีปุ่มมันจะชอบลอกนะครับผมเออแล้วรุ่นนี้มันก็ลอกเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าไม่ลอกเนี่ยอย่างเนี้ยเบรกมือเห็นไหมมันจะเป็นขาวๆแล้วเนี่ยนะครับคือขูดออกไปหมดเลยนะมันจะเป็นตอนแรกมันสีดำเนาะแล้วก็มีตัว P ใช่ป่ะอ่ามันลอกออกนะครับนะแล้วก็ ปุ่มสวิตช์ต่างๆเนี่ยอย่าง memory อย่างเงี้ยมันก็ลอกตามกาลเวลานะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นภาพรวมก็ยังสวยอยู่นะภาพรวมก็ยังสวยอยู่เพื่อนๆนะสวิตช์กระจกนะผมอันนี้เจ้าของเขาน่าจะแต่งมาแหละเป็นปุ่มกดนะครับผมแล้วก็ครอบด้วยสีโครเมียมนะเนี่ยครอบด้วยสีโครเมียมนะผมปุ่มเปิดฝาถังน้ำมันเนี่ยมันก็จะลอกแบบนี้ นะ ปุ่มเปิดฝาท้ายนะครับนะก็จะประมาณนี้อ่ะแผงประตูเป็นแบบบุนุ่มตัดเย็บด้วยหนังสวยๆแบบนี้เลยเพื่อนๆตกแต่งลายไม้นะครับมีไฟ ambient นะครับผมไฟ ambient จะอยู่ด้านล่าง ไฟ ambient อยู่ด้านล่างนะเห็นไหมอ่านะกลางคืนจะสวยๆนะครับผมเครื่องเสียงของตัวนี้นะครับผมเป็น Harman Kardon นะครับ Harman Kardon เลยเสียงเพราะกระหึ่มสะใจไม่ต้องห่วงเสียงนี่ตึมตำตึมตำสะใจมากเวลาเราเปิดเพลงฟังในรถนะครับอ่ะตัวเบาะนะครับเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับผมหัวหมอนไฟฟ้าพนักพิงไฟฟ้าฐานรองนั่งปรับไฟฟ้ามีที่ปรับดันหลังบีบรัดนะครับปรับได้หมดนะบอกเลยปรับได้ละเอียดมากๆปรับได้ละเอียดเลยนะครับแล้วดูสภาพหนังนี่ให้ดู ให้ดูสภาพหนังนะครับสภาพหนังนี่ต้องบอกเลยนะว่าเรียบร้อย เรียบร้อยพร้อมใช้ไม่มียับไม่มีย่นฟองน้ำไม่ล้มเพื่อนๆสวยมากสวยเลยนะครับแล้วมี memory จดจำให้สามท่านนะสามท่านเลยทั้งเบาะด้านขวาและเบาะด้านซ้ายพวงมาลัยปรับไฟฟ้าสี่ทิศทางนะครับผมเป็นพวงมาลัยแบบ D shape นะครับเป็น D shape แบบนี้ท้ายตัดแบบนี้สวยๆนะปรับทิศทางสี่ทิศทางแบบไฟฟ้าเพื่อนๆแล้วมี paddle shift นะผมอ่ามี paddle shift ตรงนี้หลังพวงมาลัยคันนี้มาพร้อมเกียร์เจ็ด speed Tronic Plus นะครับขับสนุกมากขับสนุกเลยแล้วช่วงล่างเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์เมติก ด้วยโอ้โหยิ่งยึดเกาะถนนดีเลยนี่ระบบไฟหน้าอัตโนมัติแบบนี้นะการสตาร์ทรถยังเป็นกุญแจแบบแม่เหล็กอยู่นะครับก็คือเอาดอกกุญแจใส่เข้าไปในร่องนี้แล้วก็บิดสตาร์ทได้นะครับผมนะด้านซ้ายด้านขวาก็จะเป็นปุ่มควบคุมนะครับหน้าจอ Information Display รับสายโทรศัพท์เพิ่มเสียงลดเสียงนะส่วนด้านล่างจะเป็นในส่วนของระบบควบคุมความเร็ว Cruise Control นะครับผมนี่มี Cruise Control อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ก้านเล็กๆคือปรับพวงมาลัยเป็นไง ให้มาครบๆแบบนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยว ขอขึ้นไปที่รถเพื่อจะสตาร์ทรถให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับอ่าเดี๋ยวผมขอสตาร์ทรถแป๊บหนึ่งนะนี่การสตาร์ทก็กุญแจเสียบนะครับผมแล้วก็บิดสตาร์ทให้ดูหน้าวัดมาตรวัดดีกว่า อันนี้คือสตาร์ทแล้ว นะครับอันนี้คือสตาร์ทแล้วนะครับผมนะอ่าข้อความแจ้งเตือนแรกที่เห็นเลยคือระบบ run flat นะครับแล้วก็ให้ดับรถเพราะว่าเปิดประตูอยู่นะ <laughs> มันก็จะมีแค่นั้นนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูนะผมคันนี้เอ้าเลขไมล์หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันเพื่อนๆไม่ได้หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันนะหนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบหกกิโลนะครับผมนะก็จะมีนี่ครับผมในส่วนของดูระดับแบตเตอรี่นะครับผมเกี่ยวกับระบบไฮบริดนะคันนี้เป็น plug-in นะครับผมนะก็ถ้าแบตใกล้หมดก็เอาไปชาร์จไฟนะครับนี่อัตราการสิ้นปงสิ้นเปลืองต่างๆนะก็จะมี range ระยะทางบอกนะครับนี่ ก็จะมีข้อมูลให้เราได้ดูนะผมแล้วก็เอาไปปรับในส่วนของการใช้ในครั้งต่อไปเพื่อความประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนั่นเองตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอมาตรวัดนะครับผมเรามาดูตรงกลางกันต่อนะในส่วนของตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นเครื่องเล่น Command Online เพื่อนๆตัวนี้เนี่ยคือมันจะมีนี่ครับผมระบบแผนที่นำทาง Navigation นะครับผมนี่ซูมเอาออกมาจนเห็นทะเลอ่าวไทยเลยนะฮะมี Radio Media นะผมตัวนี้เนี่ยก็จะรองรับการเชื่อมต่อไร้สายด้วยบลูทูธนะครับแล้วก็พวก interface ต่างๆ อย่างเช่น ยู เอส บี เอส ดี card อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะนี่มีคุยโทรศัพท์ในรถได้ดูข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถได้ตั้งค่าต่างๆนะนี่ vehicle setting นะผม Dynamic Select กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับผมระบบเครื่องยนต์นู่นนี่นั่นนะผมคู่มือการใช้นี่ก็จะมีให้หมดตรงนี้นะครับเป็นหน้าจอที่ไม่สามารถสัมผัสได้นะผมหรือท่านใดที่อยากจะไปอัปเกรดให้เป็นระบบ Android ให้รองรับ Apple CarPlay Android Auto อันนั้นก็อยู่ที่เพื่อนเลยจะอัปเกรดแบบไหนเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีเข้ารูปแบบตรงรุ่นเลยนะก็ลองไปหาดูได้นะครับผมนะลงมาก็จะเป็นเครื่องเล่นนั่นแหละนะผมเป็นช่องใส่แผ่นช่องใส่ เอส ดี card นะผมเมนูลัดต่างๆนะปุ่มโทรศัพท์นะนี่ดูดูให้ดูปุ่มไม่ใช่อะไรให้ดูปุ่มไม่มีถลอกเลย ไม่มีปุ่มไหนถลอกเลยเนี่ยให้ดูใกล้ๆอ่ะให้ดูใกล้ๆ เห็นไหม ไม่มีปุ่มไหนถลอกเลยครับผมสวยเลยนะปุ่มกดนี่คือแบบดูดีมากนะครับอ่ะลงมานี่นะครับก็จะมีในส่วนของการเขาเรียกอะไรระบายความร้อนที่เบาะนะครับผมเบาะที่เรานั่งอยู่เนี่ยนะจะมีระบายความร้อนเปิดได้สามระดับนะครับผมปิดการทรงตัวนะผมหรือว่าการลื่นถลายต่างๆเราสามารถปิดได้นะผมใครที่อยากจะขับแบบ performance จัดๆเลยนะก็สามารถปิดได้นะครับผมนะอ่าแล้วก็ดูในส่วนของการเปลี่ยนนะโหมดไฮบริดนะฮะก็จะมีให้เราใช้งานเป็นเครื่องยนต์อย่างเดียวเป็นโหมด save นะครับผมหรือว่าโหมดชาร์จนะเราก็เปลี่ยนได้ในเวลาเรากดเข้าไปนะครับผมมันก็จะมีให้เลือกแบบนี้นะก็จะมี Hybrid E-Save Charge แล้วก็ E Mode นะครับผมคือ E Mode เนี่ยมันจะเป็นการใช้ไฟฟ้าล้วนๆนะครับผมนะตอนนี้เขายังไม่อนุญาตให้ใช้เพราะว่าแบตเตอรี่เหลือแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ เนาะเขาก็บอกให้ไปเสียบชาร์จเอานะครับเสียบเสียบชาร์จก่อนให้แบตเตอรี่มีก่อนแล้วถึงจะใช้ได้ในส่วนของระบบ E E Mode ก็คือ อี วี นั่นแหละนะอ่ะนี่ลงมาก็จะเป็นการปิด Park Sensor นะครับผมแล้วก็สัญลักษณ์บอกนะครับเป็นไฟ แดงขึ้นมานะผมว่าเออตอนนี้เนี่ยระบบแอร์บงแอร์แบ็กอะไรมันทำงานอยู่หรือเปล่านะครับผมนะลงมาเป็นเครื่องปรับอากาศนะครับเครื่องปรับอากาศเป็นแบ่งอุณหภูมิเป็นซ้ายขวานะเท่าที่เห็นในตรงนี้นะแบ่งอุณหภูมิซ้ายขวาปรับอุณหภูมิได้นะแปลงลมเป็นซิงเกิลนะปรับทิศทางลมนะก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับเครื่องปรับอากาศเนาะลงมา ตรงนี้เนี่ยเป็นที่วางแก้วน้ำครับเป็นที่วางแก้วน้ำเพื่อนๆแต่ว่ามันมีฟังก์ชันนี้เพื่อนๆทำให้น้ำแข็งไม่ละลายทำความเย็นให้กับแก้วน้ำที่วางอยู่ตรงนี้เราสามารถเปิดใช้งานตรงนี้ได้นะครับผมเวลาเราเปิดแล้วจะมีไฟแดงตรงนี้ติดขึ้นมานะครับเวลาเราวางแก้วน้ำเนี่ยเพื่อนน้ำแข็งที่อยู่ในแก้วมันจะไม่ละลายเพื่อนมันจะทำความเย็นอยู่ในเนี้ยนะคือมันจะทำความเย็นอยู่ในนี้เพื่อนๆนะดูด้านข้างผนังเขาเนี่ยมันจะเป็นสแตนเลสนะครับเนี่ยด้านข้างเนี้ยมันไม่ใช่พลาสติกนะมันเป็นสแตนเลสจับไปจะเย็นๆนะครับจับไปจะเย็นๆทำให้เวลาเราวางแก้วนงแก้วน้ำเนี่ยมันจะช่วยรักษาอุณหภูมิน้ำให้มันเย็นอยู่ตลอดเวลาแล้วตรงนี้เป็นฟังก์ชันที่เจ๋งมากเจ๋งมากๆและในปัจจุบันนะ หลายรุ่นนะไม่มีนะครับหลายรุ่นไม่มีแล้วนะครับผมส่วนใหญ่จะใช้วิธีอะไรรู้ไหมใช้แรงลมแอร์มาเป่าเอาแรงลมแอร์มาเป่าแล้วถ้าสมมุติเราเปิดแอร์เบาๆอย่างเงี้ยมันน้ำมันก็ละลายอยู่ดีอะครับมันก็ไม่ได้เย็นเนาะเอออันนี้ก็เป็นแยกเฉพาะออกไปเลยนะครับผมทำความเย็นโดยระบบของเขาเออมีปลั๊ก outlet ให้หนึ่งช่องตรงนี้นะเอาไว้เสียบชาร์จนู่นนี่นั่นนะครับอ่ะถัดมา ตรงนี้เป็น controller อันนี้ไม่ได้พูดถึงมากนะผมตัว controller เนี่ยนะมันก็ควบคุมเครื่องเล่นนั่นแหละนะครับผมใครจะ touchpad ก็ได้ใครจะหมุนก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วแต่เราจะถนัดนะด้านขวาดีกว่าด้านนี้นะครับผมนี่ครับผมเป็นเกี่ยวกับการใช้งานตัวรถนะครับผมยกช่วงล่างนะครับผมล็อกความเร็วขณะลงทางลาดชันนะครับปรับระบบช่วงล่างนี่มี sport comfort ถนนลื่นนะผมจะเป็น snow แบบนี้นะฮะแล้วก็ individual เนี่ยให้เราปรับแต่งเอาเองนะครับผมแล้วก็บิดหมุนเอาได้นะผมแล้วคันนี้มันเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อไงเพื่อนเนาะมันก็เลยสามารถที่จะใช้งานระบบเหล่านี้ได้นะครับผมเก๊กลางเปิดได้นะครับด้านในเนี่ยเอาด้านในก็จะเป็นช่อง ยู เอส บี สองช่องอยู่ด้านในแล้วก็เป็นกล่องใส่ของให้เพื่อนๆได้ใช้งานกันนะครับอ่ะ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับสวิตช์เปิดปิด ในส่วนของหลังคานี่เปิดปิดม่านเปิดปิดกระจกได้มีที่ใส่แว่นตานะผมที่บังแดดมีไฟส่องแต่งหน้านะผมนี่มีไฟส่องแต่งหน้าเวลาเราเปิดตรงนี้ไฟมันจะติดขึ้นมาอ่าก็จะเป็นวิธีการแบบนี้นะครับผมนะทีนี้เรามาดูหลังคาครับผมอลังการงานสร้างหลังคามีทั้งตอนหน้าตอนหลังแต่ว่าแต่ตอนหน้าเนี่ยตรงนี้จะเปิดได้ นะครับส่วนตอนหลังจะเปิดไม่ได้ส่วนม่านบังแดดนะผมจะเป็นการพับเข้าไปนะผมตรงนี้มันจะม้วนเก็บอยู่ตรงนี้นะผมในส่วนของม่านบังแดดเป็นม่านบางๆนะผมอาจจะผมจะเลื่อนเปิดให้ดู นี่ นี่นะครับเป็นม่านบางๆแบบนี้ครับ นี่แต่ไม่ต้องห่วงว่ามันจะร้อนมันไม่ร้อนนะครับแต่ม่านมันไม่ได้หนาไงครับม่านมันบางๆแบบนี้เนี่ยเห็นไหมเป็นเหมือนม่านมุ้งอ่ะเนี่ยมองเข้าไปก็เห็นท้องฟ้านะครับผมนะอ่าแต่มันกันแดดได้เพื่อนไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยม่านมันบางหัวจะร้อนหรือเปล่าไม่ต้องกลัวมันไม่ร้อนนะครับผมนะแล้วด้านบนกระจกเนี่ยเขาติดฟิล์มมาให้แล้วเป็นแสงกัน ยู วี อะไรพวกนี้นะครับผมนะนี่เป็นไงเจ๋งนะเบาะนั่งด้านข้างก็สวยนะครับนี่เบาะนั่งด้านข้างไม่มีล้มเลยสภาพหนังสวยๆแบบนี้อ่านี่ครับผมดูนี่กันคอนโซลด้านหน้าตัดเย็บด้วยหนังโอ้โหมันลายมงลายไม้สภาพสวยๆแล้วเสียงเพราะมากคันนี้นะอยากให้เพื่อนๆมานั่งฟังนะเป็นลำโพง Harman Kardon นะเครื่องเสียงแบรนด์ระดับโลกอะครับเออใครที่แบบ ใครที่แบบชอบในเรื่องของเครื่องเสียงรถยนต์นะไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเลยนะครับผมเดิมๆมันดีอยู่แล้วนะครับผมอ่ะทีนี้มาดูเบาะด้านท้ายครับ นี่ ด้านท้ายเพื่อนๆด้านท้ายเนี่ยนะบอกเลยนะสภาพใหม่มากดูพรมรองพื้นโอ้โหใหม่กริบใหม่กริบนี่เป็นพรมรองพื้น เอ เอ็ม จี ครับผมนี่ไง ใหม่กริบกริบ สวยช่องแอร์ด้านหลังนะผมช่วยกระจายแรงลมนะผมนะนี่มีช่องวางคงวางของโอ้โหให้มาครบหมดแบบนี้นะแล้วเบาะเนี่ยพับได้อย่างที่บอกไปพนักพิงปรับได้นะผมใครที่แบบเฮ้ยนั่งไปแล้วมันแอนพุงไหมวะมันเอนหลังเกินไปเราปรับขึ้นมาได้นะฮะจะเห็นว่าเนี่ยผมปรับให้ดูแบบนี้เห็นไหมความแตกต่างเยอะเหมือนกันนะมันทำให้การนั่งเนี่ยมันสามารถนั่งได้อย่างสบายนะครับผมแล้วแต่สรีระของแต่ละท่านเลยเราปรับได้นะครับด้านข้าง มีม่านครับผมเขามีม่านบังแดดนี่มีม่านบังแดดแบบนี้ให้โอ้โหมันดีมากเลยเอาไว้กันสายตาบังสายตาหรือว่าบังแสงแดดก็ได้นะครับผมนะเป็นแบบรางเลื่อน เป็นแบบรางเลื่อนไม่ใช่ดึงขึ้นมาอย่างนี้นะจะเป็นการดึงจากซ้ายไปขวาเป็นแบบม่านเลื่อนแบบนี้นะครับผมแล้วก็ใช้วิธีการเกี่ยวนะครับใช้วิธีการเกี่ยวกับตะขอตรงนี้แบบนี้เลยนี่เวลาทำเสร็จแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับบังแดดได้ ไม่ต้องกลัวร้อนไม่ต้องกลัวร้อนเลยและคันนี้เจ้าของเดิม เจ้าของเดิมเขาติดตั้งอันนี้มาให้เพิ่มเติมนะผมเป็นเอาไว้ทานข้าวครับ <laughs> เอาไว้ทานข้าวนะซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันจะไม่มีอันนี้คือเจ้าของเดิมเขาติดมาให้นะครับผมอ่าใครที่อยากได้นะนี่ก็สามารถเอาพวกข้าวกงข้าวกล่องมานั่งกินในรถได้สำหรับเด็กๆลูกๆของเราเวลาขับไปส่งโรงเรียนหรือว่าขับพาเข้าไปเที่ยวเงี้ยระหว่างเดินทางนะครับผมเกิดหิวข้าวเกิดอยากกินขนมขนมเนี่ยอ่ะก็จะมีในส่วนของโต๊ะตรงนี้ให้เขาได้วางของนะครับผมนะแต่มันอาจจะรับน้ำหนักได้ไม่เยอะนะอันนี้บอกเตือนไว้ก่อนนะครับผมนะอ่าเวลา วางโน้ตวงโน้ตบุ๊กวางอะไรพวกนี้ MacBook เนี่ยวางได้นะทำงานได้นะผมแต่ถ้าเป็นของหนักๆเลยเนี่ยวางไม่ได้นะมันอาจจะพุบพับเก็บลงไปเองนะครับผมนะมันรับน้ำหนักได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็นพวกข้าวเป็นพวก MacBook โน้ตบุ๊กอะไรเงี้ยวางได้สบายนะครับผมอ่ะนี่คือด้านหลังด้านหลังนะนั่งสบายแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับคันเริ่มขนาดนี้อ่ะเราไปดูเครื่องยนต์กันต่อดีกว่านะครับผมอ่ะเราไปดูเครื่องยนต์กันนะวิธีการเปิด เปิดตรงไหนวะตรงนี้อ่า เห็นไหม Mercedes-Benz เนี่ยนะ ตำแหน่งการเปิดฝากระโปรงเขาจะอยู่ที่เดิมอยู่ทุกรุ่นเลยนะครับ เรามาเปิดดูห้องเครื่อง นี่เพื่อนๆ ห้องเครื่องเขามาพร้อมกับเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เทอร์โบคู่นะครับผมพละกำลังรวมมอเตอร์ สี่ร้อยสี่สิบสอง แรงม้าเลยนะ แล้วเกียร์ที่ให้มาเป็นเกียร์ เจ็ด จี Tronic Plus เพื่อนๆ โอ้โห มันแบบขับสนุกแรงมากนะครับผม แล้วประหยัดด้วยนะ คือมันเป็นรถปลั๊กอินไฮบริดแน่นอนว่าจุดสำคัญไฮไลท์เลยนะ เอาไฮไลท์ mark mark เอาไว้เยอะๆเลย ก็คือการประหยัดน้ำมันแล้วก็การขับขี่ด้วยระบบไฮบริดนะครับผม จะขับเป็นรถไฟฟ้า อี วี ก็ได้ชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง วิ่งได้อยู่ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กิโลเนี่ยโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับผมแต่ถ้าจะเอาประสิทธิภาพเต็มๆของเขาก็คือต้องใช้ในโหมดไฮบริดนะครับแล้วก็ชาร์จไฟให้เต็มเอาไว้นะครับผมนะนี่นี่คือห้องเครื่องสวยนะ เครื่องยนต์นิ่งมากเลยนะ นี่เครื่อง สามจุดศูนย์ นะ แต่ว่าเครื่องยนต์นิ่งแล้วเป็นเทอร์โบคู่เพื่อนๆเนี่ยโอ้โหมันเจ๋งมากเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ วี หก นะ ผมเติมน้ำมันเบนซินนะครับ ไม่ใช่เติมดีเซลนะ เติมเบนซินนะเพื่อนๆนะอ่าเป็นไง นี่แล้วโครงสร้างคันนี้เนี่ยสวยมากนะครับ โครงสร้างสวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัวถังแน่นอนครับผม ใครสนใจนะมาดูคันจริงได้มาลองขับได้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้สำหรับเจ้า Mercedes-Benz GLE ห้าร้อย อี โมเดล ดับเบิลยู หนึ่งหก รุ่น AMG Dynamic คันนี้นะ ปี สองพันสิบหก จดทะเบียนในปี สองพันสิบเจ็ด อุปกรณ์มีให้ครบนะครับผมสายชาร์จมีให้กุญแจให้ สอง ดอกคู่มือการใช้งานมีให้นะครับผม แล้วก็ราคาเพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รถวิ่งมา หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน กิโลนะครับผมนะ เอ๊ะ ใช่หรือเปล่าวะ ไม่ใช่สิ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน กิโล เออ นะครับผมพูดผิดไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยต้องขออภัยด้วยไม่อยากพูดใหม่นะครับผมนะ หนึ่งแปดสี่ หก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  นะครับ ใครสนใจโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับผม ก็ฝากไว้กับคันนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ